สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเพ็ญพามาเที่ยวสะพานพุทธจ้ะ พามาเที่ยวสะพานพุทธ สะพานเนี่ยจ้ะ เห็นบ่ ย้อนแสงแน่เด้นี่ แดด ยายเพ็ญมาธุระ พาธุระแถวนี้ก็เลยลงถ่ายแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงสะพานพุทธให้เบิ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิพาออกไปอันหม่องท่าเรือเพิ่นข้างนอกจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวยายเพ็ญพาย่างไป หนู ตรงนี้เราเดินออกไปได้ไหมลูก เดินออกไปได้อยู่ใช่ไหม อ๋อ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ไป ยายเพ็ญสิพาเบิ่งน้ำ นี่จ้ะ เห็นบ่ เบิ่งท่าเรือสะพาน นี่เด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ตอนนี้ตอนบ่าย บ่าย 2 โมงครึ่งจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้มีเรือโดยสารมาดอก โอ้ย ยายก็บ่กล้าย่างไปใกล้ปานใดเด้นี่ พี่น้องเอ้ย ย้านอยู่เด้นี่ ยายเพ็ญก็ย้านอยู่เด้นี่ อันนี้สะพานพุทธจ้ะ นี่สะพานพุทธเนาะพี่น้อง ไป ยายสิพาย่างมาเบิ่ง นี่จ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ พู้นทางพู้นก็วัด มีแต่วัดเก่าแก่ทั้งนั้นแหละจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นตาย้านเด้พี่น้องเอ้ย ยายเพ็ญมายืนอยู่นี่ก็ขาสั่นปับๆ เด้นี่ เป็นตาย้านฮ้ายขาดพี่น้อง ย้านอยู่เด้นี่ แม่น้ำกว้างๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ ยายเพ็ญมาธุระก็เลยมาถ่าย แวะลงถ่ายแถวสะพานพุทธให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ สะพานพุทธ โอเคเนาะ เห็นฟ้าเห็นหมอกใส่บ่เนาะ ยายเพ็ญออกข้างนอกถือกล้องนี่ มีแต่ว่าพาเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ แต่ว่าที่จริงอะพาพี่น้องเห็นฟ้าเห็นหมอกอีหยังบ่เนาะ นี่จ้ะ แม่น้ำเจ้าพระยาเด้อพี่น้อง มันย้อนแสง เอาส่ำนี้ซะก่อนจ้า พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้า มื้อนี้ยายพามาเที่ยวส่ำนี้แหละจ้า หวัดดีจ้า